ให้เราอยู่ให้สบายใจดีกว่า ที่เหลืออยู่ของเราก็อยู่กับเพื่อน อยู่ให้มีความสุขครับ
แต่มาเที่ยวใหม่นะคะ
ครับ
หลานก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วล่ะ
ใช่
ความจริงใกล้แค่นี้น่าจะมานะ ไม่มา
ครับ
เราก็คิดถึงหลาน
อืม
แต่หลานไม่คิดถึงยาย
หลานด้วยนะ
อ๋อหลานไม่รู้
ยังเด็กอยู่ไหมอ่ะ
เด็ก
แล้วจะมายังไงล่ะยาย
เขาก็มาแบบว่าเขาก็มีครอบครัวแล้ว
ก็ใช่แต่เด็กแล้วเขาจะมายังไงอ่ะหมายถึงว่าเขา
ไม่มาก็จ้างเขาเถอะ
<laughs>
ไม่มาก็จ้างเขาเถอะ
นี่ลูกหลานอยู่ในนี้อยู่ในนี้เรา
อืม แม่ลูกหลานรวยๆนี่โอ้โหดีใจตายเลย
ความสุขเราอยู่ในนี้ โอ้สาธุครับสาธุ
อืม
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะฮะดูผู้สูงอายุทั้งหลายนั่นนี่นะฮะอ่านะครับ ก็ตาตายายๆที่นี่นะครับเราก็มาทำโครงการ Indy Charity ที่เราทำต่อเนื่องมาทุกๆเดือนนะครับก็วันนี้มาเลี้ยงข้าวมีบริจาคของใช้ที่จำเป็นนะครับแล้วก็วันนี้เราเหมาสินค้าเขากลับไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแจกแล้วก็ เอาไปให้ เทรดเดอร์ที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เราด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดู กำลังนับจำนวนกันอยู่นะฮะ
เพราะปกติคือเหมาก็คือไปไปหายไปครึ่งหนึ่งไม่เคยเหมาแบบนี้
อ๋อ
คือเอาขึ้นดอยอ่ะให้เด็กๆที่หนาวๆอ่ะ
ครับ อืม ครับเดี๋ยวจะไปแจกคนที่ทดเทรดแล้วติดดอยอ่ะครับยาย เขาหนาวเหมือนกัน
อย่าลืมยายนะ
ยายนี่ หาตังค์มาช่วยคนได้ แปดพันเจ็ดร้อย บาท นั่งถักเนี่ยช่วยเพื่อนได้หมดเลยนะ ขอบคุณครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับจะบริจาคให้กับ ศูนย์พัฒนาที่นี่นะครับก็ สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับและส่วนสำหรับแคมเปญ Indy Charity ก็ทุกการเทรดหนึ่งหลอดเราก็จะมอบหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ให้กับองค์กรการกุศลหรือว่าทำการกุศลแบบนี้นะครับมาช่วย เลี้ยงข้าวบริจาคให้กับเด็กๆหรือว่าผู้สูงอายุนะครับในสังคมครับเพื่อให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นครับ